ครับผมสวัสดีช่องทักษ์ อินดี้ครับผมเดี๋ยว มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอครับ สิเป็น หนึ่งไก่อบไก่แต่ว่าสิอบใส่นี่ครับ เขาจะเอิ่นในเครื่องอบของลูกอีสานนะครับเพิ่นเอามาเฮ็ดเมนูแล้วเพิ่น ว่าจังสิมาเอากันเลยพอดีถือโอกาสตั้ง YouTube ออกครับ หลายคนน่ะสิสงสัยเนาะครับเนาะว่าตั้ง YouTube ออกจักบาทก็สิเดือนนี้ทักษ์ อินดี้ได้ สี่พัน กว่าบาทครับผม ทางคนจากหูครับก็สิมีเมนูนะครับมานำเสนอ ไก่นี่ก็ซื้อมาในราคาอยู่ตลาดสามหมอนะครับเนาะคั่วมาแบบนี้เรียบร้อยแยก เครื่องใน ร้อยแปดสิบบาทพอซื้อครับร้อยแปดสิบบาทนี่ แต่ว่า เครื่องในก็สิมีส่ำนี้ครับแต่ว่า มองมันเป็นแต่แซ่บนำก็คือเป็นไก่ที่แบบว่ายังเป็นไก่นุ่มอยู่ครับเนื้อมันสิ นุ่มแล้วก็ กระดูกก็สิ ยำได้ครับผม อ่อนๆ เดี๋ยวสิเฮ็ดเครื่องเอียบเลยครับเอียบแล้วก็สิเอาลงนึ่งก็สิมี พริกไทยดำครับ พริกไทยดำแล้วก็ กระเทียมเดี๋ยวตำใส่กันครับ เนยมาตำนี่
ทำเอ๋อทำได้ปะ
พอแล้วกระเทียมหลายดอก ตำกระเทียมกันนะใส่พริกไทยดำ แล้วก็รากผักชีครับผม มีรสดีผงชูรสแล้วก็น้ำตาลครับ เนยตำเป็นน้องเนยดีกว่าน้องเนยบ่เป็นตะตำแหลกง่าย ปึ๊บ กระเทียมแล้วก็ตามด้วยรากเอาแต่หากมันครับนี่ ผักหอมป้อมนะครับ อันเอาไว้เฮ็ดแจ่ว ล้างสะอาดนะครับ ตามด้วยพริกไทยครับผมพริกไทยดำอุ้ยเนี่ย
เฮ้ยมัวๆหรอก
เนี่ยซุ่มลงมาเอ้ยลงมาจอมองไอ้ตำเลย ตำแหลก หนึ่งไก่ครับผม ตัวสีเอิ้นแบบ ใส่นี่สีเอิ้นใส่หม้ออบเหรอครับ วันเราเคยเฮ็ดจักเที่ยอยู่ครับแบบนี้แต่เราก็มีแต่หนึ่งกับหนึ่งใส่หม้อหนึ่ง แต่ว่าวันนี้เห็นลูกอีสานเพิ่น ไอเอาปลาลาดใส่กับสุก ก็เลยลองเอาไก่มาใส่ลองเบิ่งคือแซ่บครับ ตามด้วยน้ำมันหอยครับ ใส่ลงไปเลย ปึ๊บ ใบตะไคร้นี่เดี๋ยวจะเอาเป็นส่วนใบมันครับให้มันหอมครับผมเอาไว้ใส่ยัดใส่ท้องไก่ครับ ไว้ก่อน แล้วก็สิปรุงเลยสิใส่รสดีครับ เดี๋ยวนี้จับกล้องให้ครับ จับสั่นเด้อสิเฮ็ดซ่องของเจ้าของใช้หลายเลยรสดี แล้วก็ผงชูรสจักหน่อยยันบ่แซ่บ แล้วก็น้ำตาลผมขาดไปเลย ใส่มือตวงเลย บ้านติดกับถนนใหญ่ผมอาจมีเสียงรถไก่จักหน่อย หวานมันเด็ก เลยใส่มือครับผมมันที่นี่ รูดแบบนี้จะมาเหยียบไกลเลย จังไดก็ต้องแซ่บอยู่แล้วล่ะครับผมว่า กินกับแจ่วเฮ็ดแจ่วเฮ็ดได้น้ำจิ้มแซ่บๆเปรี้ยวๆจักหน่อย แล้วจะปนกันใส่กันได้มันจังหอม ตะไคร้นี่ใบมันสิหอมที่สุดครับผมหอมกว่าหัวมันอีก ทาทาทาเลย ปุ๊บ ใส่จังซี่เลย มันจังได้สีก่อนไม่ต้องตัด ผู้กัดลงมาผีนะ ยกลงผีก็ได้ปุ๊บ เฮ็ดให้มันทั่วถึงครับผมรสชาติมันจังสิได้ บอกเลยว่าต้องแซ่บแน่นอนเพราะว่าไก่นี่เนื้ออ่อนมึงครับ แล้วก็ บ่น่าจะ ใช้เวลานานครับ กระทะหรือเตาอบแบบนี้มันเอาไว้ดนบ่ได้ หั่นไก่ตัวใหญ่จังซี่เนาะครับ มันก็สิบ่อยากสุกปานใดแต่ว่าไก่รุ่นนี้พอดีคิดว่าสิสุกแบบ หอมแน่นอน ยัดลงไปเลยที่เหลือ อ่ะเดี๋ยวจะเอาไปลง ใส่หม้อหนึ่งหม้ออบเลยครับที่นี่ ปึ๊บ เราจะเอาทางนี้ลงก่อน มีเสียงหมาเห่าพร้อมแบบธรรมชาติสุดๆครับแต่ว่าเสียงที่แบบว่าได้ยินเป็นเสียงแมงจีซ้อนนี่เป็นเสียงแม่เพิ่นเปิดล้อแมงจีซ้อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจะข้าวเขาไฟแมงดา ปึ๊บ เอาไปแบบนี้แล้วก็ปิดฝาเลยแม่ ปิดฝาเนี่ย นี่จะอุณหภูมิประมาณจัก สามสิบห้าเพราะว่าครับผมเอาไฟเบาๆ นี่ อันนี้ใช้เวลาประมาณจัก สิบถึงยี่สิบนาทีครับผมเพราะว่าเรา เฮ็ดแบบเบาๆรับรองว่าหอมแน่นอนครับเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งก่อนหลายคนเออ เบิ่งคลิปผมตั้งแต่แรกๆนะครับเนาะคลิปนี้ได้ยินแต่เสียง แมงกีซ้อน แล้วย่างไปเบิ่งจักบาทครับผมไฟแมงดา แม่ได้ไฟแมงดาไหมแล้ว พึ่งไต่ได้สามคืนครับก็ กิน เนี่ย ก็ขายได้มือละร้อยซาวครับพอดีค่าไฟพอดีเลย ก็ ย่างบ่ได้มือใดเดียนมันแจ้งก็ได้อยู่ ประมาณจักห้าสิบบาทอยู่ก็คิดซะว่าเป็นค่าไฟอยู่บ้านครับ
เอาย่างไปเลี้ยงน้องของกัน
นี่เป็นเสียงต่อใส่หมักกะโหลด้วยครับนี่
เลี้ยงแจ้งอยู่
โอ้โห ใช่ไหมแมงจีซ้อนนะมึงเนี่ย
มันจะเลี้ยงแจ้งอยู่มันทันลงปานใดมันมีแต่แมงน้อยไปเกี่ยแมง
บ่มันลงอยู่นะครับแมงจีซ้อน เดี๋ยวดึกๆจังหน่อยมันก็สิมามันสิมาช่วงดึกๆครับผม
เดือนตกซะก่อน
แม่นเพราะว่าเดือนยังแจ้งอยู่เบิ่งเดือนก่อน
มาเรื่อยๆ
นี่ ครับผมสำหรับทุกคนที่เขามารับชมกับผมผิดพลาดอย่างไรในการตัดต่อหรือ อาจจะออกนอกเรื่องนิดหน่อยก็ ขอโทษขออภัย ทุกคนที่เบิ่งอยู่นะครับเนาะผู้ใดมักช่องทักษ์ อินดี้ก็อย่าลืมครับผม กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจทางช่อง ทักษ์ อินดี้นะครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวสิ ตัดไปตอนไก่เริ่มจะเหลืองเริ่มจะหอมเลยครับ แล้วก็สิเฮ็ดแจ่วแซ่บๆนั่งกิน นี่ครับผม ในระหว่างรอ ตัดมาทำแจ่วครับผม แจ่ว น้ำจิ้มกินกับไก่ ไก่อบไก่หนึ่งนะครับ ตอนสิใส่เห็ดใส่เตาอบไฟฟ้า แซ่บๆเหมือนกัน ว่าเพื่อนกินตอนนี้ครับหอมมากเลย อึบ หิวเข่าอย่างมากมายเลยสุดๆทีแรกนึกว่าไอ้ จะสิบยี่สิบนาทีแม่งผมเป็นชั่วโมงครับ มัน บัวห่อนบันได อือหือ
อ้าว
บรรยากาศ เอาคือยังฝนสิตกครับผมตอน แต่ว่าฝนบ่ตก ใส่มะนาวลงไป
หลังที่เป็น
มะนาวมันบ่ค่อยมีน้ำก็เลยผ่าครึ่งครับเพราะว่ามันเป็นมะนาวที่แบบว่า เก็บมาแต่ต้น มันจะมีน้ำหน่อยเดียว ตามด้วยน้ำตาล ผงชูรส แล้วก็ผักไก่หอมรวมครับ หอมรวมนี่จะมีผักหอมป้อมกับผักหอมบัวกับผักหอมเปีย เราอยากซอยก่อน ซอยสิ ตอน ใหญ่ๆเล็กน้อยเห็ดคล้ายๆเกี๊ยว เกี๊ยวหมู เกี๊ยวแบบออกปลายๆหน่อยครับผม ใส่ลงไปสิเลย น้ำปลา ตาบอกเลยว่าแซ่บแน่นอนครับ อ่า เติมตาลนิดหน่อย กันเค็มครับผม อุ้ย ตก ฟางหัวขวน นี่ครับผม เกี๊ยวแบบคุยครับจำพร้อม ตามด้วยมะนาว ใส่แบบนี้เลย เพิ่มความเผ็ดด้วยครับนี่เปียกเปียกบักนาวนี่ สมมุติว่าใส่บักพริกหน่อยนึงแล้วก็ ขูดเปียกบักนาวใส่หน่อยมันสิเฮ็ดให้เผ็ดเพิ่มขึ้นเป็น สองเท่าครับ แต่ว่ามันสิหอม นัวๆนัวๆเลย
นี่ไหนว่าห้องห้องห้องน้ำ
ปุ๊บ บ่ต้องซิมเลยครับแซ่บแน่นอนครับผม อื้อ น้ำลายแตก นี่
ผัก
แล้วจะ ไปเสิร์ฟเลยครับที่นี่
ฟังมานั่งหน่อยฟัง
สิมีปลานิ่นใหญ่พร้อมแต่ว่าบ่ได้ถ่ายครับเพราะว่าทักษ์ อินดี้ไปตึกเหียมาตั้งแต่มื้อ มื้อวานคืออุ้มก่อนเนาะแม่เนาะ ใส่ถังไป มาเปิดดูหน่อยที่นี่
ฟังฟังมานั่งผิดเลยแล้ว
มาฟังหิวข้าวแล้วหิวข้าวกันเบิดทุกคนนะครับตอนนี้ นึกว่ามันจะแป๊บเดียวจังสิสุก อู้หอมครับ เอาเอาตัวใหญ่แนวกัน คือบอกแนวไปใส่โอ้พี่ ปาดหอมครับใช่ปะ นี่
ย่อลงไปเลย
อ่าผมได้ตั้งกล้องแล้วก็นั่งสีกินแซ่บๆเลยครับที่นี่ อึ๊บ
โอ้โหสั่งฟังหิวข้าว
สวัสดีจ้าจ้า
พร้อมกัน ฟังมาดีเลยลูก เอา
ไม่ใช่ส่งขายาวกินกัน
อืม
มาครับผมวันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยครับกินข้าวน้ำกันครับ ไอ้นี่ใส่ไอ้แต่บ็อกเซอร์ครับมันห่อนแต่ว่าก็ขออนุญาตใส่กางเกงขายาวก่อน
ฟังจำจอ
อย่าเบิ่งไกลๆหน่อย โอ้เบิ่งพี่ในในสีกออกคนละขาเลย รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับโดยเฉพาะเป็นไก่บ้านครับ หอมอีกอย่างหนึ่งแต่ว่ามันสิบ่คือกันกับปิ้งครับมันสิเป็นออกหอมออกคล้ายๆเครื่องพะโล้ นี่
พี่น้องฟังบนสู้อยู่
ให้ตั้งกล้องกินน้ำกันครับวันที่ เหี้ยเต็มเลย ขอเชิญว่าพี่นี่เอาขอไก่พี่ก็ได้หรอก พี่
กินให้น้องฟังได้เนี่ย
ครับผมสวัสดี ทุกคนที่กำลังเบิ่งอยู่ช่องทักษ์ อินดี้ตอนนี้ครับผมเอายืนกินก็ได้ก่อนนะบ่ต้องลุกบ่ต้องลุก
ถูกแล้วมันก็กิน
เกี่ยวน้ำจิ้มเลย คนเลย
ฟังแบบอาจารย์มา ฟังกินไก่
อืม
ฟังกินไก่ก็ได้
เอามาซื้อมาแบบนี้นะกะหนึ่งแบบนี้นะครับบ่ได้คั่วบ่ได้หยังเลย
สู้เลย เอาใส่ไปอ้าวจะปรุงไว้ตัวติดไหมล่ะ มันห่อนบ่ลูก
หอม
มันจะเอาจานมาให้กันเด้อเดี๋ยว
อืม
เจออ๋อ
มึงกับผมจะหาดคอ
อืม
จะอย่างเดียวมันเป็นน้ำไอ้กลางคืนครับ ขนาดคอยังสุกครับสุกพอดี อืม สุกเบิ่งหน่อยมึง
อืมเห็นอยู่
นึกว่าสิบ่สุก ครับผมกินเพราะว่ามันเป็นยามมื้อคืนเนาะ เดี๋ยวไปเห็นนักกินคือเก่าครับกะเบิ่งหน้าตา มันจะนั่งแน่ครับผมกินเบาๆกะ แซ่บไปดีครับน้อมรับเลย แก้วนี่พอดีครับบ่ได้ย่องเจ้าของเนาะแม่เนาะ บอกไว้ก่อนครับทักษ์ อินดี้นี่เป็นคนกินข้าวเร็วครับ อืม
ฟังคุณบอกขอแค่
อืมกรอบ นะผมคลิปนี้ก็พอสมควรครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมจนจบเพราะว่ามันบรรยากาศมันบ่มีให้เบิ่งครับเพราะว่ามันมืด ก็ฝากติดตามครับผม ช่องทักษ์ อินดี้แล้วก็ช่องน้องเนยเดี๋ยวจะเปิดให้ครับรอจังเขามาเบิ่งครับผมเร็วๆนี้ครับแล้วก็ ขอโทษขออภัยไว้สำหรับทุกคนที่แบบว่า บ่มักฟีลสไตล์การกินเพราะว่า ทักษ์ อินดี้นี่สิกินแบบ สไตล์การใช้ชีวิตจริงนะครับ แล้วก็กินเร็วแล้วก็บ่ค่อยมีคลิปลงให้เบิ่งครับอาจสิแบบว่าบามือเพราะว่าเป็นลมพิษครับผม เป็นลมพิษแล้วก็ไปฉีดยามา เป็นลมพิษติดต่อกันมาเป็นเดือนครับผู้ใดมีวิธีรักษาก็ แนะนำมาได้ครับเพราะว่า เฮ็ดมาเบิดทุกอย่างนึกเอานาวท่าอหย่างทุกอย่างเพราะว่ายามมื้อแลงก็เป็นคือเก่าต้องได้กินยาแก้แพ้ทุกมื้อครับ ดูแลสุขภาพร่างกายของทุกคนครับผมคำบอกคำจาอหยังก็ บ่ถือใจผู้ใด รู้เท่าถึงการอิหยังก็ขอโทษขอโทษขออภัยไว้นะตรงนี้ครับผม <coughs> ได้ตัดอีกแล้วเนี่ย แค่นเขาเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับเดี๋ยวมื้ออื่นจะเฮ็ดคลิป
บ๊ายบายบ๊ายบายฟัง
เดี๋ยวเบิ่งเมนูมื้ออื่นก่อนจักหน่อยก่อน ลืมลืม เดี๋ยวพาไปเบิ่งกีซ้อนก่อนก่อนปิดคลิป เอาแม่หนูใช่ไหม เย้ครับผมมีหอดหนูแล้วมืออ้อมหนูลงให้เบิ่ง ก็เดี๋ยวสิพาไป แปะๆจังหน่อยครับ อืม นางแห่งขาไก่ปั๊ม เปิดขยายครับ รอเบิ่งระหว่างตอน เฮ็ดไก่สุก บ้านสิมาไปแม่งกี่ซ้อม โอ้นี่ครับเก็บ โอ้เสียงดัง เป็นเสียงแมงจีซ้อนครับรอบแมงจีซ้อนก็สิเริ่มไหม้เรื่อย บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับไปแล้ว แล้วมื้อนี้เฮ็ดคลิปพยายามเฮ็ดคลิปยามมื้อเช้าให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ขอโทษที่แบบว่าบ่มีบรรยากาศ ดีให้เบิ่งครับ สวัสดีครับ